Road to the Future ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปนะครับเป็นการปราศัยใหญ่ของพรรคการเมืองครั้งสุดท้ายวันนี้เราจะได้เห็นทุกพรรคการเมืองเนี่ยเทหมดหน้าตักอย่างแน่นอนนะครับคุณผู้ชมก็จะได้ประมวลผลเอาไปตัดสินใจเพื่อที่จะลงคูหาในวันอาทิตย์ที่ 14 พฤษภาคมนี้ผู้สื่อข่าวแจ้งเข้ามาสดๆร้อนๆนะครับตอนนี้พรรคประชาธิปัตย์ที่ปักหลักปราศัยกันอยู่ที่ลานคนเมืองกรุงเทพมหานครเราไปติดตามสถานการณ์ล่าสุดณขณะนี้คุณองอาจ คล้ามไพบูลย์กำลังปราศัยกันอย่างดุเดือดเลยครับคุณผู้ชมครับ
ใครเสียประโยชน์พี่น้องประชาชนคนใช้ไฟฟ้ายังไงครับที่เสียประโยชน์คือพวกเราทุกคน เพราะฉะนั้น สิ่งที่เราจะทำก็คือ เราจะรื้อ สัญญา ที่ไม่เป็นธรรมสัญญาที่ฉ้อฉลทั้งหลาย ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของไฟฟ้าทั้งหมด เพื่อจัดการให้ผลประโยชน์ ตกเป็นของแผ่นดินไม่ใช่ตกอยู่ในกระเป๋าใครคนใดคนหนึ่งครับพี่น้อง และที่สำคัญที่สุดคือ ให้เงินในกระเป๋าของพี่น้อง ไม่หายไปเพราะต้องจ่ายค่าไฟฟ้าแพงทุกๆเดือน นั่นคือประการที่3ประการที่4ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญไม่ใช่เฉพาะเรื่องค่าไฟฟ้า ไม่ใช่แค่ทบทวน สัมปทานไฟฟ้าแต่ประการที่4คือ เราจะต้องรื้อโครงสร้างพลังงานทั้งหมดเพื่อลดภาระค่าใช้จ่ายให้ประชาชนทุกคนครับ นี่คือหนึ่งตัวอย่าง ของประชาธิปไตยที่ทุจริตคิดมิชอบ เพราะฉะนั้นพรรคประชาธิปัตย์ วันนี้จึงมาเรียนยืนยันกับท่านทั้งหลาย ว่า นับจากนี้เป็นต้นไป เราจะต่อสู้เพื่อให้พี่น้องประชาชน เห็นว่า เมื่อประชาชนมีทุกข์ ประชาธิปัตย์ต้องลุกขึ้นมา ป้องกันทุกข์ของประชาชน ประชาธิปัตย์ต้องลุกขึ้นมาจัดการกับบริษัทกลุ่มทุนผูกขาดด้านพลังงานพี่น้องเห็นด้วยกันแล้วไหมครับ เพราะฉะนั้นพี่น้องที่เคารพรักครับ วันนี้ จึงเป็นวันสำคัญ ที่พรรคประชาธิปัตย์จะเดินหน้าต่อไป ทำสิ่งเหล่านี้ได้หรือไม่ เราจะเซฟประชาธิปไตยไม่โกงได้หรือไม่ เราต้องมีกำลังมากพอครับพี่น้อง ถ้าเรามีกำลังน้อยๆเราจะไม่สามารถ save ประชาธิปไตยที่ไม่โกง แล้วพวกโกงบ้านโกงเมืองมันก็จะเชิดหน้าชูตาหาประโยชน์ บนความทุกข์ยากของพี่น้องประชาชนต่อไป เพราะฉะนั้น พี่น้องประชาชน จะช่วยให้พรรคประชาธิปัตย์ มี การทำงานยืนยาวต่อไป เหมือนที่ท่านทั้งหลายตั้งใจ อยากจะ save ประชาธิปัตย์ ท่านทั้งหลายตั้งใจ อยากจะให้พรรคประชาธิปัตย์ ไปทำงานช่วยกัน save ประชาธิปไตยที่ไม่โกง อยากจะให้พรรคประชาธิปัตย์ ไปช่วยกัน save ประเทศไทย ให้อยู่คู่กับพี่น้องตลอดไป พี่น้องต้องช่วยกันลงมือลงแรงสนับสนุนพรรคประชาธิปัตย์ยืนยันได้ไหมครับว่าพี่น้องจะช่วยสนับสนุนพรรคประชาธิปัตย์ขอเสียงคน หนุนประชาธิปัตย์หน่อยครับ ขอเสียง
ชัดเจนนะครับนี่เป็นเวทีแรกที่เราไปติดตามสถานการณ์กันพรรคประชาธิปัตย์เลือกที่จะสื่อสารกับประชาชนโดยการปล่อย keyword คำว่า save ประชาธิปัตย์ save ประชาธิปไตยที่ไม่โกงนะครับส่วนว่าจะเข้าไปกระแทกความรู้สึกของพ่อแม่พี่น้องประชา